ศุภานัน นรารัตน์วงศ์ค่ะ ก็ที่สิทธิ์ที่ทำนะคะ ชื่อว่าสุนทรียศาสตร์และการจัดดอกไม้อิเกบานะค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Aesthetics and Floral Arts Ikebana ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ อย่างเช่นภูเขาแม่น้ำหรือลำธารอะไรพวกนี้มันทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างมีความรู้สึกที่ละเอียดละอ่อนต่อธรรมชาติ และเขามีความเคารพในธรรมชาติมากๆ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่าคนญี่ปุ่นเคารพความเป็นศาสนาชินโต ในงานที่เราจะพูดถึงศาสนาชินโต เซน ต่างก็เกี่ยวข้องกับอิเกบานะทั้งสิ้น ถามว่าอิเกบานะคืออะไร อิเกบานะย่อมาจากคำว่าอิเคะที่แปลว่ามีชีวิต และบานะที่แปลว่าดอกไม้ อิเกบานะจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าคาโดที่แปลว่าศาสตร์แห่งดอกไม้ ในอิเกบานะเนี้ยส่วนมากโดยส่วนมากอ่ะจะจัดอยู่ในห้องโทโคโนมะซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นโบราณ ซึ่งอิเกบานะก็จะเกี่ยวข้องกับพวกพื้นที่สเปซอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่รอบๆบริเวณนั้น ในภาษาญี่ปุ่นก็จะมีสุภาษิตที่ชื่อว่าอิวานุกาฮานะซึ่งแปลว่าการไม่พูดคือดอกไม้ มันเกี่ยวข้องกับแก่นแท้ของความเป็นอิเกบานะยังไง ก็คือว่าอิเกบานะมันคือความเรียบง่าย ความสมถะ และการถ่อมตัว หลักการหลักๆของอิเกบานะก็ได้แก่ชิน โซเอะ และก็ฮิไคชินคือดอกไม้หลัก โซเอะคือดอกไม้รอง ฮิไคเอะคือเป็นดอกไม้ขั้นที่สาม ทั้งสามอย่างนี้เป็นตัวแทนของสวรรค์โลกแล้วก็มนุษย์ อิเกบานะเนี่ยก็จะเริ่มต้นมาจากการที่พระสงฆ์เขาต้องการที่จะใช้ดอกไม้ในการถวายพระพุทธศาสนาค่ะ หลักการในการเปลี่ยนแปลงของอิเกบานะจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบของสถาปัตยกรรมของบ้านในประเทศญี่ปุ่นด้วย อย่างเช่นบ้านแบบสถาปัตย์ญี่ปุ่นโบราณ หรือว่าบ้านในแบบที่หลังจากยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วจะถูกปฏิรูปให้กลายเป็นบ้านที่เป็นเชิงสากลมากขึ้นค่ะ อิเกบานะก็มีการพัฒนารูปแบบต่างๆขึ้นมา อย่างเช่นริกะที่เป็นรูปแบบแรก เซกะ โมริบานะ นาเกเระ แล้วก็ฟรีสไตล์นะคะ โดยที่สิ่งที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูด ก็จะหยิบยกมาจากทั้งสามสำนัก คือสำนักอิเคโนโบะซึ่งเป็นสำนักดั้งเดิม สำนักโอฮาระที่เป็นการปฏิรูปวงการอิเกบานะให้ให้มาอยู่ในรูปแบบร่วมสมัย แล้วก็สำนักโซเกสึค่ะ เพื่อศึกษาวิเคราะห์แนวคิดปรัชญาแล้วก็รูปแบบของการจัดอิเกบานะในแบบต่างๆนะคะ โดยที่สำนักที่เราจะหยิบยกมาวิเคราะห์นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สาม สำนักได้แก่อิเคโนโบะที่เป็นสำนักดั้งเดิม แล้วก็โอฮาระที่เป็นสำนักแห่งการปฏิวัติวงการศิลปะอิเกบานะร่วมสมัย แล้วก็สำนักสุดท้ายที่จิบที่จะหยิบมายกก็คือสำนักโซเกสึค่ะ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์หรือว่าจะเป็นงานศิลปะของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความเรียบง่ายแต่สวยงามอยู่ตลอด จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับหลักสุนทรียศาสตร์ของญี่ปุ่นด้วยค่ะ หลักสุนทรียศาสตร์ของญี่ปุ่นเนี่ยมันคือการตระหนักถึงความงามในแบบญี่ปุ่น หลักที่เราจะใช้มาวิเคราะห์ใน thesis ของเรา เราจะหยิบยกมาทั้งหมด สิบ หัวข้อ ได้แก่ โมโนโนอาวาเระ มุโจ มะ ยุเกน วาบิ ซาบิ ชิบุอิ โชโจ โยฮากุ โมโนมาเนะ ซึ่งหลักสุนทรียศาสตร์ญี่ปุ่นทั้ง สิบ นี้ก็จะเกี่ยวข้องกับความงามทางจิตใจและความงามทางกายภาพด้วยค่ะ เราจะเห็นได้ว่ารูปแบบแล้วก็หลักการของอิเกบานะที่พัฒนามาในแต่ละสมัยต่างๆ มันขึ้นอยู่กับบริบทต่างๆ อย่างเช่น บริบททางสภาพแวดล้อม พื้นที่ แล้วก็สถาปัตยกรรมญี่ปุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นจากโทโคโนมะกลายเป็นบ้านแบบแบบสไตล์ยุโรป ไม่ว่าจะเป็นวงการศิลปะร่วมสมัยก็เข้ามามีบทบาทในการจัดอิเกบานะด้วยค่ะ มันจึงทำให้อิเกบานะที่มีรูปแบบดั้งเดิมที่มีกฎตายตัวค่อยๆพัฒนากลายเป็นอิเกบานะที่เป็นร่วมสมัยแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นค่ะ